สวัสดีฮะทุกคนวันนี้บันนี่จะไปกินไก่ร้านลุงกันแหละให้ตามมาเลยนี่ทางนี้ครับทุกคนเดินนกเด็กนี่ไก่2ชิ้นนี่ไก่ร้านลุงกินไก่แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วไปดูคลิปกันนะ อร่อยเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้บันนี่ด้วยนะ
สวัสดีทุกคน วันนี้ชายเก้ามาตามหาเก้าอี้แหละ พอดีว่าเห็นเขาบอกว่าเมืองนี้มีเก้าอี้มือสองอยู่ ที่แบบว่าพัดมากับน้ำแล้วแบบว่าสภาพดีมากเลยที่เขาเอามาปล่อยขายน่ะ ชายเก้าเลยว่าชายเก้าจะไปดูหน่อยตรงที่แบบก่อนที่เขาจะเก็บกันน่ะชายเก้าว่าชายเก้าจะ เก็บไปหาสักตัวสองตัว แล้วเผื่อว่าถ้ามันสภาพดีหลายตัวฉันก็จะลองเอาไปขายดูน่ะคิดว่านะน่าจะได้กำไรดีเลย เห็นเขาบอกว่า มันพัดมาจากทางญี่ปุ่น โอ้แต่มันเดินข้ามน้ำข้ามทะเลกันมาไกลมากเลยไม่รู้สภาพจะยังดีอยู่ไหมไม่รู้ว่ามันจะผุเปื่อยพังไปหรือยังแต่อย่างน้อยเราต้องไปดูให้เห็นกับตาถ้ามันยังสภาพดีฉันก็จะได้เก็บมาน่ะ เอะเห็นเขาบอกว่าอยู่ทางริมทะเลนะ เอะ อืม ริมทะเลริมทะเล เอ้า ริมทะเล ไหนยังไม่เห็นมีสักเก้าอี้หนึ่ง เอ๊ะ เอ้า ฉันก็เจอหนึ่งตัวแล้วเป็นเก้าอี้ที่อยู่ในน้ำต้องใช่แน่ๆเลยนะโอ้โอ้หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาชบพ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 บ โอ้โอ้ทางด้านซ้ายเยอะแยะไปหมดเลยเอางั้นปล่อยตัวนั้นไว้นั่นแหละใช้ก็ว้าวนี่แหละสวรรค์ชายก็จะเอาไป ขาย โอ้ เอ๊ะว่าแต่มันมีเรือแตกตรงไหนมันถึงลอยพัดมาน่ะ หรือว่ามันต้องเป็นเรืออับปางแน่เลยเรือที่จมน่ะแล้วแบบว่าเรือจมไปแล้วแต่ว่าเรือนั้นน่าจะเป็นเรือขนส่งเก้าอี้จากต่างประเทศมาขายที่เมืองนี้ทีนี้ก็เลยไม่มีใคร มาตามเก็บเดี๋ยวฉันก็เก็บไปเองนี่มันเซ็ตเก้าอี้มือหนึ่งมือสองอย่างดีโอ้สภาพดีทุกตัวเลยน่ะฉันก็ว่าเดี๋ยวฉันก็น่าจะต้องเอารถมาขนและว่าแต่ไม่มีเจ้าถิ่นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมน่ะถ้าไม่มีเจ้าถิ่นอยู่ตรงนี้ จะเป็นไปตามแผนที่ฉันก็จะเอารถมาขนแล้วเราก็จะเอาไปขายว้าวเป็นการขายของแบบไม่ต้องมีต้นทุน โอ้โหเลิศหรูแบบมันดีเด้งไปเลยน่ะฉันก็ว่าเดี๋ยวฉันก็จะเอาลองไปขายร้านลุงก่อนเลยแล้วก็ขายตามบ้านในเมืองโซไซซิตี้น่าจะแบบว่าได้ราคาดี เก็บตังค่าขนมนะทุกคน ก่อนอื่นไปเอารถก่อนจ้า ทุกคนพอดีว่าฉันก็ลืมไป
โอ้
เออ
มัน โอ้จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
โอ้ อย่าบอกนะว่าบันนี่ก็ได้ข่าวนี้มาเหมือนกันว่ามีเรืออับปางเรือขนเก้าอี้มือสองมาขายอับปางจนแบบว่าต้องมาตามดูน่ะ
ชิ ว โอ้ แรงไปหน่อย
ไม่ได้ ฉันก็ต้องได้ก่อนฉันก็ต้องได้ก่อน <laughs> โอ้
โอ้ เพิ่งรู้ว่าเจ็ตสกีนี่ขับบนบกได้ด้วยแฮะว้าว้
โอ เป็นมัลติฟังก์ชัน
ฮัลโหลชายเกิลทำอะไรอยู่น่ะบันนี่เห็นตัวแดงๆมาแต่ไกลเลยโอ้อะไรเนี่ยเธอเก็บขยะเอาไปทำอะไรเนี่ย
นี่บัน นี่ มันไม่ใช่ขยะนะแสดงว่าเธอไม่ได้ข่าวแน่เลย
อืม
<laughs> โอเคมีแค่ฉันที่ได้ข่าวฉันก็คิดว่าเธอมาตามข่าวที่ว่าเรืออับปาง
ดูยังไงก็เป็นขยะ เรืออับปางไม่มีมีแต่เจ็ตสกีบันนี่ที่อับปางอยู่ตรงนี้เท่านั้นชายเกิลเธอคงได้ข่าวลวงน่ะพวกนี้เศษขยะทั้งนั้นแหละ
โอ้ไม่ใช่นะมันเป็นเรือที่ขนส่งเก้าอี้เพื่อเอามาขายที่เมืองนี้แต่ว่าเรือแตกซะก่อนเก้าอี้ก็เลยพัดมาอย่างเดียวน่ะ
เหรอ โอ้
เพราะฉะนั้น
ตัวนี้ด้วยเหรอ
ใช่ แต่ว่าฉันเจอตรงนี้เยอะกว่าฉันก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอาไปขายแบบไม่ต้องมีต้นทุนน่ะ
ว้าว โอ้เจ๋งแฮะไม่มีต้นทุนแล้วมี กำไรเหรอ
เอ้าก็ถ้าเราขายเราก็จะได้กำไรอย่างเดียวไงเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อของพวกนี้มาขายแต่เราเก็บมา
ว้าว ว้าว โอ้น่าสนใจมากเลยนะเนี่ย
เห็นไหม
บันนี่ขับเจ็ตสกีมา หลายน่านน้ำแล้วบันนี่ก็ยังไม่เห็นเลยว่าจะมีเรืออับปางน่ะหรือมันล่มลงไปในทะเลไปแล้วแฮะ
มันน่าจะล่มลงไปในทะเลไปแล้วน่ะแต่พวกเก้าอี้นี้มันเบามันก็เลยพัดผ่านมา
โอ้โว้ๆๆๆน่าสนใจ บันนี่ บันนี่ขอทำธุรกิจด้วยบันนี่ขอหุ้นครึ่งหนึ่งน่ะ
เอาได้เลยงั้นเธอมีรถไหมพอดีว่าฉันจะหารถแต่ฉันลืมไปว่าฉันไม่มีรถขนน่ะ
รถเหรอ โอ้ ลำนี้ได้ไหมน่ะลำนี้ขี่บนบกได้นะเนี่ยเห็นไหม
เอออ๋ออ๋ออ๋อก็ได้อยู่นะแล้วก็ต่อพ่วงเก้าอี้ไปน่ะหารถพ่วงเก้าอี้หาที่พ่วงเก้าอี้ไปต่อด้านหลังน่ะ
โอ้ได้สิชายเกิลทำแบบนี้ได้ไหมนี่ไงแล้วเราก็พ่วงเก้าอี้นะด้วยการทำแบบ ที่เราทำกันเมื่อก่อนน่ะ เอาไหม
ยังไงนะ
นี่สมมติว่าบันนี่ เอาเก้าอี้ตัวนี้แล้วกัน อ่า โอเคไหมแล้วก็ พ่วงเก้าอี้เรียบร้อย
เออเก้าอี้หาย โอ้ เออบันนี่ฉันว่าดูท่าจะไม่ work น่ะ มันรุนแรงเกินไป
ไม่ work เหรองั้น โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวไปเอารถมาเดี๋ยวบันนี่มานะ
โอเค ว้าว เรามีหุ้นส่วนแล้วทุกคน
รถมาแล้วรถมาแล้ว
ไหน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 
ดุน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 
ขับลงบันไดมาเลย ว้าว ว้าว ถูกต้อง
โอเค
รถพร้อมขน ทีนี้
รถพร้อมขนคนพร้อมยัง
คนก็พร้อมแล้ว ทีนี้
งั้นเริ่มขนกันเลย
เราจะขนไปขายที่เซาท์ไซด์ซิตี้กัน เอาไปขายลุงขาย
เย้
ใครอีกอะ
โอ้ขายใช่ๆขายลุง
ขายตามแต่ละบ้านน่ะ
ขายด็อกเตอร์ขายลุงขายด็อกเตอร์ฮ่าๆ
แค่นี้ก็สองสามคนและขายลุงขายด็อกเตอร์ขายลุงขายด็อกเตอร์ลุงด็อกเตอร์ลุงด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ลุงด็อกเตอร์ลุงลุงด็อกเตอร์ก็ 20คนแล้วน่ะ
ใช่ๆๆ ใช่ๆ20รอบด้วย
โอ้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 ชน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  ช่วยกันขนช่วยกันขน
โอ้ รถหนักแฮะ ช่วยขนไปไปๆๆ
เชื่อปุ๊บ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  โอ้โอ้โอ้ยล่วงล่วงอุ้ยรถล่วง ไม่ใช่รถ
โอ้
หมายถึงโซฟาล่วง
ก็ ชายเกิลชายเกิลดูสิน้ำทะเลพัดตัวนี้ขึ้นมาน่ะเก้าอี้ตัวนี้น่ะ
ว่าไง
ฮะตัวใหญ่มากโอ้โอ้โอ้ดอกแดก
โอ้
โอ้สวยแฮะ
อันนี้น่าจะขายได้ราคาดี
เอาตัวนี้ไปด้วยถ้างั้น
ชิบปุ๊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 บ
โอ้มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กด้วย
<laughs>
อืด
โอ้จัดเข้ารถก่อนจัดเข้ารถก่อนเลยโอ้
โอ้ขึ้นรถได้ด้วยแฮะแต่มันดูแปลกๆมันดูอันตรายนะ
มัน มัน ดูถ้าจะร่วงนะ
โอ้ๆๆๆ
โอ้ย เอาขึ้นรถไม่ได้เลยนะเก้าอี้ตัวนี้มันใหญ่
มันหนักอะดูสิ ชายเกิลดูสิมันหนัก
โอ้ กดรถแบนเลย
มันหนักจนรถยุบไปเลยน่ะ อันนี้ว่าทิ้งไว้ที่นี่แหละตัวนี้ไม่ต้องเอาหรอก โอ้ๆๆๆ
โอ้
โอ้หนักไปแฮะรถไม่ไหวแฮะ
โอ้พอยกออกปุ๊บรถเด้งขึ้นมาเลยน่ะแสดงว่า
ใช่ๆๆ
มันหนักเกินโชครับไม่ไหว
ใช่โช้ครับไม่ไหวบัดนี้ว่าขนไปเท่าที่เราขนไปก่อนดีกว่าเนี่ยเอาแค่นี้ก่อน
ว้าว
เนาะ เท่านี้น่าจะได้นะเอาเท่านี้ไปก่อน
ก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาขนอีกรอบ
อะขึ้นๆๆชายเกิล
เชบเพิ่ม โอเค
โอเคขนแค่นี้ก่อน2 ตัวก็หนักแล้ว
เราค่อยมาขนกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
เห็นไหมไม่ไหวไม่ไปเลย
โอ้โอ้จริงด้วยแฮะแค่สองตัวก็หนักแล้วโอ้ยรถ
โอ
อืดเลยนะโอ้ยเราจะไหลลงทะเลไหมนะบันนี่
้ ไม่ไหลไม่ไหล ถ้า
อ๋อ
มันเป็นรถ6ล้อน่ะมันไม่มีทางไหลนะถ้ารถไหลคือรถ6ล้อเท่านั้นแหละ
รถหกล้อไม่มีทางไหลถ้ารถไหลคือรถหกล้อเท่านั้นโอ้งงแฮะโอ้แต่ว่า
อืดไม่ไหว ขึ้น ขึ้น อืดอืด
โอ้ ขึ้นไม่ไหวขึ้นไม่ไหวโอ้มีคนช่วย
โอ้ มีคนมาช่วยดันขอบคุณมากเลย
โอ้โอ้
เอ๊ะ
มีคนมาช่วยดันน่ะ
แปลกๆแปลกๆใครมาช่วยดัน
เออว่าแต่ใครมาช่วยดันน่ะ เธอหนึ่งชั้นสองเออชั้นหนึ่งเธอสองเอ๊ะ
ใครก็ใครมาช่วยดัน เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเบรกดูสิ ใครมาช่วยดันลงรถไปดู
เออ เออ
อือ เก้าอี้ตัวนี้มาได้ยังไงน่ะ
นั่นน่ะสิ เอ๊ะ
ชายเกิลเธอเห็นด้วยเหรอเธอไม่ลงมาจากรถน่ะ
เออ ฉันมองจากในรถน่ะ
แปลกๆแฮะ รีบไปต่อดีกว่า
โอ้ขึ้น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  หรือว่าเราผูกติดมันมาแบบที่ผูกกับเจ็ตสกีเมื่อตะกี้หรือเปล่า
อือมันนี่ไม่ได้ลากมานะโอ้
เอ๊ะ
โอ้ๆโอ้มันตามมาได้ยังไงอ้าว
เอ้ย เออ
อ้าวเก้าอี้ร่วงตัวหนึ่งน่ะต้องลงไปเก็บ
เก้าอี้ร่วง เออ
โอ้ๆๆๆนี่หรือมันมีเชือกวิเศษลาก ตามมาด้วยเหรอเนี่ยงงแฮะ
มันอาจจะมีเชือกผูกติดตรงไหนมา
ดูสิ เดินผ่าน ก็ไม่มีนะ
เอ๊ะ
ว่ามันแปลกๆเก้าอี้ตัวนี้แปลกๆมีหูมีตามันนี่ว่าต้องใช่แน่ๆเลยเก้าอี้ผีสิงชัวร์เลยน่ะ
โอ้ย
มันต้องมี ประวัติเก้าอี้ตัวนี้
เออแต่ว่าจะว่าไปทุกตัวที่เราขนมาก็เก้าอี้มือสองทั้งหมดน่ะ
ใช่ๆรีบขึ้นรถดีกว่า
โอ้โอ้ไปดีกว่าไปขึ้นก่อนขึ้นก่อน ธุรกิจของเราจะไปได้สวยไหมเนี่ยแค่เริ่มก็แบบไม่ค่อยสวยแล้วโอ๊ยอุ๊ย
โอ้คน
โอ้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  โอ้โอ้เฮ้ย
ไม่ไหว
เออรถอย่าเพิ่งน้ำมันหมดนะฉันรู้สึกได้
ไปรถไม่ไปชายเกิล
โอ๊ย
อืด
เออ
เออไม่ไปเลย
โอ๊ยแย่แล้ว
ฉันว่ารถมีปัญหาแล้วแหละ
แย่ และ
รถมีปัญหาแล้ว โอ้เก้าอี้ตัวนั้นหายไปแล้ว
โอ้โอ้
โอ้ ชัวร์เลยผีต้องหลอกแน่เลยรีบไปดีกว่า
เฮ้ยขึ้นขึ้นรถขึ้นรถ
สตาร์ทติดแล้วสตาร์ทติดแล้วไปๆๆๆ
เออเออ หรือว่าเก้าอี้มือสองพวกนี้มันมีตำนานจริงๆนะเฮ้ย
โอ้ยหลอนฉันว่าขนไปแค่นี้พอดีกว่าไม่รู้จะมีตัวอะไรตามมาอีกน่ะ
เยอะจริงด้วยว่าแต่แล้วเก้าอี้ที่เราขนไปจะมีตำนานไหมเนี่ย
เฮ้ยแค่คิดก็ขนลุก
โอ้ย